เรื่องดราม่ากับปัญหาลิขสิทธิ์เพลงลูกทุ่ง ลิขสิทธิ์เพลงลูกทุ่ง อุปสรรคใหญ่ที่ทำให้ตำนานเงียบหายหลายทศวรรษ เพลงร้องไม่ได้และเปิดไม่ได้ ปัญหาลิขสิทธิ์ที่กำลังฆ่าเพลงลูกทุ่งไทย ทุกวันนี้ถ้าพูดถึงเพลงลูกทุ่ง เราต้องยอมรับว่ามีทั้งความงดงามจากอดีตและความท้าทายในปัจจุบัน หนึ่งในปัญหาใหญ่ที่หลายคนอาจไม่รู้ ก็คือเรื่องลิขสิทธิ์เพลง เพราะเมื่อเพลงกลายเป็นทรัพย์สินทางปัญญาศิลปินรุ่นใหม่ที่อยากนำเพลงเก่ามาร้อง กลับไม่ได้ทำได้อย่างอิสระเหมือนเมื่อก่อน ปัญหาลิขสิทธิ์เพลงลูกทุ่งคืออะไร เพลงทุกเพลงมีเจ้าของลิขสิทธิ์อาจเป็นค่ายเพลงผู้แต่งหรือทายาท เมื่อนักร้องรุ่นใหม่หมดสัญญากับค่ายหรืออยากนำเพลงดังมาร้องอีกครั้ง จะติดข้อจำกัดต้องขออนุญาต ถ้าไม่ได้รับสิทธิ์ร้องในเชิงพาณิชย์ เช่นบันทึกลง YouTube ออกอัลบั้มหรือจัดคอนเสิร์ต ผลคือเพลงดังหลายเพลงที่เป็นตำนาน กลับถูกเก็บเงียบเพราะไม่มีใครสามารถนำมาขับร้องต่อได้ ผลกระทบต่อวงการเพลง 1. ตำนานลูกทุ่งเงียบหาย เพลงดังในอดีตจำนวนมากไม่ได้ถูกนำมาสืบทอด เด็กรุ่นใหม่ไม่ได้ยินไม่รู้จัก 2. ศิลปินรุ่นใหม่ขาดเวที อย่างน้องต้นข้าวถ้าจะร้องเพลงอมตะเช่น หลายหลายเพลง ต้องเจอเรื่องลิขสิทธิ์ทำให้การสืบสานเพลงลูกทุ่งแท้ๆสะดุด 3. แฟนเพลงเสียโอกาส คนรุ่นเก่าที่อยากฟังเพลงอมตะในน้ำเสียงคนรุ่นใหม่ไม่ได้ฟัง วงการลูกทุ่งจึงไม่ต่อเนื่อง มุมมองของศิลปินและแฟนเพลง ศิลปินบอกว่าเพลงคือชีวิตถ้าไม่ได้ร้องต่อมันคือการขาดสายใยทางวัฒนธรรม แฟนเพลงบอกว่าเพลงลูกทุ่งเป็นสมบัติของชาติ ไม่ควรถูกปิดกั้นด้วยลิขสิทธิ์จนไม่มีใครได้ร้อง ทางออกที่ควรจะเป็น 1. ระบบจัดการลิขสิทธิ์ที่ชัดเจนและยืดหยุ่น เปิดโอกาสให้ศิลปินรุ่นใหม่ร้องเพลงเก่า โดยแบ่งรายได้ให้เจ้าของลิขสิทธิ์อย่างเป็นธรรม 2. กองทุนหรือมูลนิธิสืบสานเพลงลูกทุ่งไทย รวบรวมสิทธิเพลงดังให้ศิลปินรุ่นใหม่เข้าถึงง่ายขึ้น 3. ความร่วมมือระหว่างค่าย ศิลปิน แพลตฟอร์ม YouTube ค่ายเพลงและนักร้องต้องทำงานร่วมกัน เพื่อให้เพลงอมตะยังคงมีชีวิตต่อไป เรื่องลิขสิทธิ์เชื่อมโยงสู่น้องต้นข้าว วันนี้น้องต้นข้าวธิดาลูกทุ่งไทยกำลังถูกคาดหวังว่าจะชุบชีวิตลูกทุ่งภาคกลาง แต่ปัญหาลิขสิทธิ์คือกำแพงใหญ่ที่เธอต้องเผชิญ หากมีระบบที่เปิดกว้างหนึ่งเสียงของน้องต้นข้าวจะช่วยพาเพลงอมตะกลับมาสู่ใจแฟนเพลงไทยได้อีกครั้ง เพลงลูกทุ่งไทย ไม่ใช่เพียงเสียงเพลงแต่คือวัฒนธรรมคือรากเหง้าของชีวิตคนไทย หากเราปล่อยให้ติดขัดเพราะระบบลิขสิทธิ์เพลงอมตะเหล่านี้อาจหายไป แต่ถ้าเราหาทางออกที่สมดุลได้เพลงลูกทุ่งแท้ จะถูกสืบต่อไปอีกหลายชั่วคน ถ้าคุณเห็นด้วยกับประเด็นนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ว่าคุณคิดอย่างไรกับปัญหาลิขสิทธิ์เพลงลูกทุ่ง และกดติดตามช่องน้องต้นข้าว FC เพื่อร่วมเป็นพลังในการสืบสานเสียงลูกทุ่งไทยไปด้วยกัน
แล้วหนูจะรับรางวัลยังไงอะคะเนี่ย รักมาก่อนใคร คืนช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอน ฉันจะไปขอเธอให้รอ ไปก่อน ออดอ้อนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อนสงสัยว่าหล่อนจะมีรักซ้อนซ้อนไว้ รักมา5 ปี โทคนดีขอหอมทีก็ไม่ได้ เธอบอกกับฉันถึงวันนั้นใจ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ รักเธอมากจังเหมือนจงอางห่วงไข่ หลอกฉันเมื่อไรจะแช่งให้ตายจำไว้เธอ บอกมาอย่าพูดจาอ้อมคอจะเรียกเท่าไรก็ยอมเงินทองฉันพร้อมเสมอ จะให้เท่าแก่พ่อแม่สู่ขอเธอ ตกลงนะเอออย่าให้ฉันเก้อเฝ้ารอ รอจนอ่อนใจ คืนรอไปจะแก่ตายใจเริ่มท้อ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำหมอต่อสงสารเถิดหนอจะให้ฉันรอไปถึงไหน ขอเสียงคนเพชรบูรณ์หน่อยจ้าอ๋อเพชรบุรีจ้า เล่นมุกซะแล้วนะคะ เล่นมุกซะแล้วจนได้เลย รอจะนอนใจ คืนรอไปจะแก่ตายใจเริ่มท้อ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีลูปหล่อ หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำหมอต่อ สงสารเถิดหนอจะให้ ฉันรอ ไม่รู้แหละใครร้องได้ร้องไม่ได้แม่แดงร้องได้คนหนึ่งแล้ว ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำไยฉันเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมาชื่อดีก็มีทมไปมาเรียกลำไยทำไมแล้วนะ หรือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกขอกนาไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไย ถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้ วันไหนฉันสวยขึ้นมาเธอนั้นนาจะเรียกฉันว่าอะไร ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยน้องกิฟ น้องกิฟชารี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอัน สุดยอดจ้า เธอหรือจะมีแฟนที่หุ่นดีอย่างฉันสวัสดิ์ทรงนี้ลูกครึ่งแบบมาริกันเปลี่ยนสไตล์ทุกวันนำแฟชั่นที่ทัน สมัย จมูกดูสั้นเป็นคมเส้นผมยังทำให้ลายกระเป๋าก็คอกก็ได้กางเกงก็ยีนลีวายจะเรียกลำไยและคิดดูให้ดีคิดคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี พ่อพ่อแม่ด้านขวาด้านซ้ายที่ยืนอยู่มาร่วมสนุกกันได้นะคะ ถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้ วันไหนฉันสวยขึ้นมาเธอนั้นนาจะเรียกฉันว่าอะไร ขอบคุณค่ะ น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโมน้องฮันน้องขวัญก็ยังดีน้องเมย์ชื่อเท่จะตายกันแล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่ น้องแพรน้องพิมพ์น้องเฟิร์นเป็นอย่างบ่เออกันละคุณพี่ เธอหรือจะมีแฟนที่หุ่นดีอย่างฉันสวัสดิ์ทรงนี้ ลูกครึ่งแบบมาริกันเปลี่ยนสไตล์ทุกวันนำแฟชั่นที่ทัน สมัย จมูกดูสันเป็นคมเส้นผมยังทำให้ลายกระเป๋าก็ของเขาได้กางเกงก็ยีนลีวายจะเรียกลำไยและคิดดูให้ดี คิดดูให้ดี คิดดูให้ดี ต่ออีกสักหนึ่งบทเพลงเพลงยอดฮิตดวงตา ดวงใจจ้า ฉันหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรยังติดตาทั้งยังตรึงใจกับคู่เราเคยรักใครแสนสาบซึ้งชีวาเธอคือดวงใจฉันคนดีและมีค่าฉันรักเธอปานดวงตาดวงใจฉันหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ ชายสิบร้อยชายฝากไมตรีมามัดใจใจกลับอิ่มลงเลยในชายหนึ่งตรึงสวง มีหนึ่งเธอดุจดังมีดีทั้งปวงเป็นที่สุดแห่งห่วงการเทียบสิ่งใดได้ ประหนึ่งพบรักทรงคุณแสนยิ่งใหญ่รักคุ้มกายใจเพลินพลอยพลอยราวดอกจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกติดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนา ปานดวงตาดวงใจ ขอบคุณค่ะ จะเสื่อมสูญหมดความวิบูลย์วิไลสิ้นชื่อศักดิ์ศรีสายใจไม่เปลี่ยนใจปอง จะเฟื่องฟูอยู่บนบัลลังก์สีทองคงมุ่งประสมสองครองรักอยู่เคียงกัน มีเธออยู่สมสองครองสุขนิจนิรันดร์รักร้อยรักพันรักเพียงเธอล้นใจ จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ